รีวิวการเดินทางไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้อง เดินทางไปเฮ็ดงานประมาณ สี่สิบ กิโลนะคะ ไปกลับก็ แปดสิบ กิโลต่อหนึ่งวันนะคะพี่น้องคะ การเดินทางของเรา เราก็จะเดินทางไปเรื่อยเรื่อยนะคะ ในระหว่างทางเราอาจจะเจอสิ่งต่างต่างมากมายนะคะพี่น้อง ก็เหมือนกับการใช้ชีวิตของคนเรานี่ล่ะ ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดานะคะ มีหลุมมีบ่อแหน่ เหมือนกับเราเดินบนถนนนั่นล่ะนะคะพี่น้อง มีอุปสรรคต่างต่างมากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดบวกได้ส่ำใด การคิดบวกของเราก็แล้วแต่ทิศทางของเราจะจะคิดไปนะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้สึกเรานี่สำบายใจ แล้วก็การทำงานของเราบ่ให้ขัดข้องไปในแต่ละมื้อนั่นเองนะคะ มื้อใดเราเมื่อย มื้อใดเราท้อ เราก็ต้องอดต้องทนนะคะ เราก็ต้องคิดพิจารณา เพราะว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะพี่น้อง เราบ่มีมื้อตันดอก ถ้าเราคิดบวก ถ้าเราใช้สติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองในสิ่งต่างต่างที่เรากระทำขึ้นนะคะพี่น้องคะ การใช้ชีวิตของเรานะคะ ถ้าเรามีสตินะคะ เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้เรื่อยเรื่อยนะคะ โดยที่เฮ็ดให้ตัวเราเองนี่บ่เป็นทุกข์ แล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็กับงานที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ ฝากพี่น้องทุกท่านให้คิดบวกหลายหลายนะคะพี่น้องอย่าท้อแท้ในอุปสรรคต่างต่างมากมายนะคะ ปัญหาในชีวิตมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะพี่น้อง เราก็มาค่อยค่อยคิดค่อยค่อยแก้ เดี๋ยวมันก็มีทางออกเองนะคะพี่น้องคะ วิวที่อยู่ข้างทางก็เปรียบเสมือนกับว่าคนที่คอยให้กำลังใจ พอเรามองแล้วเราก็จะมีความสุข เรามองแล้วเราก็สิสบายใจนะคะ นั่นคือวิว นั่นคือคนที่ให้กำลังใจเรานะคะ อุปสรรคข้างหน้าเราก็ยังบ่ทันรู้ เพราะว่าบ่มีหยังจะเกิดขึ้น บ่มีหยังมาการันตีได้ว่าข้างหน้าเราจะเกิดอิหยังขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด การเดินทางในชีวิตของเรา เราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยเรื่อยโดยที่ต้องมีสติสัมปชัญญะนะคะพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องปล่อยวางให้ได้มากที่สุดนะคะในการใช้ชีวิต บ่ว่าจะเดินทางใกล้หรือว่าเดินทางไกลนะคะ คนเราก็มีปัญหาในการเดินทางที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ลูกอ๊อดเองก็เดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะคะพี่น้อง บ่ได้เดินทางโดยรถยนต์ใดใดทั้งสิ้นนะคะ ขี่รถไปกลับประมาณ แปดสิบ กิโล ลูกอ๊อดเองก็พยายามที่จะคิดบวกนะคะว่าเราการที่เราไปเฮ็ดงาน คันเราบ่ไปเฮ็ดงานเราก็จะบ่ได้เงิน เราคิดสั้นสั้นแค่นี้นะคะ เราก็จะมีแรงบันดาลใจ แล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังก็จะรอเราอยู่ คอยให้กำลังใจแล้วก็ซัปพอร์ตในทุกๆเรื่องนะคะที่เราเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเหนื่อยล้าการท้อแท้นะคะ สิ้นหวังในการทำงานหรือว่าเบิดกำลังใจ เพิ่นก็สิคอยให้กำลังใจเรานั่นก็คือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เรา เวลาที่เราท้อหรือเวลาที่เรา เมื่อย เราก็สามารถที่จะปรึกษาหารือคนในครอบครัวเรา จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเราได้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนเรา เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เรา เพิ่นก็จะให้กำลังใจเราได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะฮอดสถานที่ทำงานแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสถานที่ทำงานของลูกอ๊อดเองนะคะ